สวัสดีทุกคนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เรามาดูความหมายของไพ่ยิปซีกันต่อนะครับ เป็นไพ่หมายเลข1หรือว่าไพ่ใบที่2ในสำรับของไพ่ชุดใหญ่นะครับ คือไพ่ The Magician หรือว่าไพ่ผู้วิเศษ ไพ่ใบนี้จะสื่อถึงคนที่มีความเฉลียวฉลาด มีไหวพริบปฏิภาณมีลางสังหรณ์ที่แม่นยำถ้าเกิดว่าเราดูในพื้นดวงชะตาได้ไพ่หมายเลขหนึ่งนี้เป็นไพ่ใบแรก ก็บ่งบอกว่าเป็นคนที่มีเซนส์มีลางสังหรณ์ที่ดี มีแนวโน้มที่จะเป็นหมอดูหรือนักพยากรณ์ชื่อดังได้ในอนาคต รวมถึงว่าคนที่มีความสามารถในหลาย ๆ อย่างนะครับ ดูจากภาพประกอบของไพ่ใบนี้ จะประกอบไปด้วยถ้วยซึ่งหมายถึงความรัก ดาบสื่อถึงอุปสรรคปัญหาต่างๆ ไม้เท้าก็คือในเรื่องของการงาน และเหรียญสื่อถึงเรื่องของการเงินนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ยังสื่อถึงว่าคนที่เรียนมาทางหนึ่ง แต่ว่าได้ทำงานอีกสายหนึ่ง ซึ่งไม่ตรงกับที่เรียนมา ถ้าเราจะมองคำทำนายหรือว่าความหมายออกเป็นเรื่องๆนะครับ ในเรื่องของความรักนั้น คนที่ได้ไพ่หมายเลขหนึ่ง The Magician นี้นะครับ หรือว่าไพ่ผู้วิเศษ จะเป็นการใช้ชีวิตรักที่มีเหตุผล ไม่ได้รับแบบหลงไหลแบบคลั่งไคล้อะไรแบบนั้น จะมองถึงความเข้าใจกัน ความเหมาะสมในเรื่องของความรักมากกว่า เรียกว่าการใช้สมอง หรือว่าใช้สติในเรื่องของความรักนั่นเองนะครับ ส่วนในเรื่องของหน้าที่การงานจะเจริญก้าวหน้าเกินหน้าเกินตาของคนอื่น เพราะว่าจะเป็นคนที่มีความสามารถที่โดดเด่น และยังมีความเป็นผู้นำนะครับที่แสดงออกมาอย่างชัดเจนมากกว่าคนอื่นๆอีกด้วย ในเรื่องของการเงินนั้นเป็นไปด้วยความมั่นคง สามารถหาเงินได้หลายทาง นอกจากงานประจำแล้ว ก็ยังมีงานพิเศษที่จะเป็นช่องทางที่จะหาเงินเข้ามาได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับอาชีพที่เหมาะสมก็ได้แก่จะเป็นเจ้าของกิจการ นักวิทยาศาสตร์ วิทยากร นักพูด นักเขียน นักบริหาร หรือแม้กระทั่งเป็นนักพยากรณ์ เป็นหมอดูก็ได้เช่นเดียวกัน ซึ่งไพ่ใบนี้ก็ยังสื่อถึงเป็นไพ่ตัวแทนของไพ่หมอดูเช่นเดียวกันนะครับ สรุปก็คือถ้าไพ่ใบนี้ปรากฏขึ้นก็สื่อถึงคนที่มีความสามารถพิเศษที่โดดเด่น มีความสามารถได้หลาย ๆ อย่าง และมีความโดดเด่นในกลุ่ม หรือว่าในสังคมที่อาศัยอยู่นะครับ ก่อนจากฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับ ไว้พบกันในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ